ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนาย Shorty Bluejova กับเกมเดิมกับผม LifeAfter ครับ เราก็เล่นมาถึงบทที่เท่าไหร่แล้วนะจำไม่ได้แล้วครับผม เปิดหนังสือดูซิ Newbie โอเค 1 2 3 4 บทที่ 4 ครับผมไหนดู quest แรกเลยผมทำผ่านมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อ๋อ quest แรกก็คือกลับมาที่บ้านนะครับ จาก quest ที่แล้วที่เราไปหาของในป่า ถูกไหม พอเรากลับมาที่บ้านนะครับ แล้วเราก็รับของจากจดหมายก็จะผ่าน quest แรกของบทนี้ quest ที่ 2 ครับเขาบอกว่าให้ไปทำ iron นะครับ6ชิ้นนะครับ แล้วก็โอ้ยเดี๋ยวจะให้ทำไรเฟิลด้วยโอ้ยงั้นไปเลยดีกว่าครับ ไปเข้าไปในบ้านเลยครับ ผมเบื่อบ้านผมจริงๆเลยที่ต้องกระโดดเข้าประตูเนี่ย แบบไม่เดินขึ้นไปเลยไม่ได้เหรอ โอเคอ้าวอาหารทำคาไว้ทั้งคืนเลยเออไม่เป็นไรเนาะเอาละก็ต้องมาที่นี่ใช่ไหมสำหรับการ craft อาวุธเนาะก็จะมี Make Weapon นะครับคราวที่แล้วเราArmor Making ไปแล้วใช่ไหมครับโอเค ก่อนเราจะสร้างเจ้าตัว Mondragon Rifle ได้เนี่ย เราจะต้องทำ iron ก่อนเหมือนที่เขาบอกนะครับเนี่ย pick iron ใช่ไหมครับ กี่อันนะ6อันป่ะ โอเค มีพอดีนะครับ ซึ่งต้องใช้ iron ore กับใช้กิ่งไม้นะครับ หรือ twig ซึ่งมันก็คือที่เขาให้เราไปเอามาจากในป่าเมื่อ quest ที่แล้วอ่ะคลิปที่แล้วอ่ะตามไปดูได้นะเผื่อใครอยากจะ craft เออนั่นแหละ ก็แค่ใช้ขวานทุบต้นไม้ก็มีโอกาสเจอกิ่งไม้ใช่ไหมครับ แล้วเอาจอบไปขุดหินก็จะมีโอกาสเจอ iron ore นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ craft ไม่ยากครับ quest นี้ แต่อาจจะต้องรอนิดนึงฮะเนี่ยรอมันเลยแล้วกันครับ เรียบร้อยครับ Tap to claim ครับ เอาของเข้ามานะครับ แล้วก็กลับไปที่ Formula นะครับ เลือก Mondragon Rifle นะครับ ใช้เวลาในการ craft 20 นาทีครับ เอา 20 วิเนาะ ซึ่งเขาจะให้เรา confirm ด้วยก็ confirm สิรออะไรล่ะ โอเค ก็น่าจะเสร็จ 2 quest นี้แล้วนะครับ ในดู quest ต่อไปครับผม พอเรา craft ไอตัวไรเฟิลเสร็จแล้วนะครับ เขาให้สร้าง gunpowder 2นะครับ แล้วก็ ammo box อีก 1 นะครับ โอเค รอเลยนะครับ make weapon เหมือนเดิมนะครับ ให้ craft อะไรนะเมื่อกี้Gunpowder 2ใช่ไหมครับ craft ไปเลย gunpowder 2นะครับ รับปืนด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่ผ่าน quest แล้วก็พอเรา craft gunpowder 2มาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ craft เจ้าตัวนี้ได้ครับ crude อ่านว่า crude หรือเปล่า crude ammo box นะครับ ก็ยัง craft ไม่ได้เพราะว่าผมขาด wooden board นะครับ หรือไม้ที่ผ่านการเหลาแล้วนั่นเองครับผมเอาเดี๋ยวเปิดไฟก่อน เออ ด้านขวาบนที่เดิมนะครับ เดี๋ยว craft ไม้เพิ่มเติมก่อนนะครับ ต้องใช้ wooden board ซึ่งมันจะอยู่ในหมวดของ workable นะครับ ซึ่งก็ใช้ไม้กับใช้กิ่งไม้นะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ผมขาดอันเดียวพอดี ขาดอะไรก็กลับไปที่ป่าเดิมนะครับ เพราะว่าตอนนี้เวลาเราฟาร์มก็คือเรายังคงฟาร์มอยู่ที่แค่ Autumn Forest ที่เดียวนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนในตอนนี้นะ โอเคเรียบร้อยครับ เอาละเสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะ craft เจ้ากล่องเก็บปืนไม่ใช่ปืนขอโทษกล่องเก็บกระสุนได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราลองดู quest ต่อไปเลยกันละกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับพอละครับอันนี้เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าให้เราไปเติมกระสุนในกล่องอาวุธเนี่ยแหละเอ้ยกล่องกระสุนแหมพูดผิดถูก โอเคเสร็จแล้วนะครับก็ให้เปิดกระเป๋าเนาะแล้วก็เลือกอันนี้ใช่ไหมครับให้กด2ครั้งนะครับหรือกดเกียร์ก็ได้นะ กดเกียร์เสร็จเราจะมาถือใช่ไหมครับแบบนี้แล้วเราก็วางนะครับวางไว้ตรงไหนดีล่ะตรงนี้ก็เริ่มมีของเยอะแล้ว ก็วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันครับ ก็จะเป็นที่เติมกระสุนขนาดเล็กครับผม เรียบร้อยอ้าวให้กดผิดไปกดโดน formula ครับต้องกด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องกดที่รูปมือนะครับพอดีผมกดโดน formula ไงมันเลยไปคุยกับเครื่องข้างๆครับซึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ ตัวกระสุนนะฮะแป๊บนึง ตรงนี้แล้วกันวางไปก่อน โอเคพอวางเสร็จแล้วก็ reload กระสุนใช่ไหมครับจัดไปครับผม quick reload เลยครับผม ซึ่งกระสุนของเรานี่จุได้เยอะเหมือนกันนะดูดิเห็นไหม97.5 นะครับก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น quest นี้แล้วเรียบร้อยนะครับเราไปลองดูกันเลยครับ ว่ายังไงต่อนะครับ ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับกดเคลมของด้วยนะครับเอาเข้าตัวครับผม งั้นก็เดี๋ยวทำ quest ต่อไปเลยกันแล้วกันนะครับเนื่องจาก quest เนี้ยมันเป็นแค่ craft ปืนง่ายๆครับผมสำหรับ quest ต่อไปนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเอาปืนเนี่ยไปใช้ครับจัดการกับพวก Zombie ที่ Autumn Forest แหม เข้าทางนาย Shorty เลยงั้นเดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับ เก็บของที่ เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้เนี่ยไว้ที่นี่ก่อนนะครับซึ่งแน่นอนครับธนูเนี่ยผมจะไม่ใช้แล้ว อาหารก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้ครับเพราะว่าเบอร์รี่มีเยอะมากนะเนี่ยอาหารเก็บไว้เลยก็แล้วกันครับเอาไว้แบบว่า ไอ้นี่จริงๆอ่ะขาดแคลนจริงๆนะครับเอาแล้วกระสุนไปไหนไม่ใช่กระสุนขอโทษ ลูกธนูนะครับโอเคเจอเรียบร้อยแล้วครับใส่ตู้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาอาหารก่อนผม craft ทิ้งไว้เต็มเลยอ่ะ คือเบอร์รี่นี่หาง่ายมากนะก็ craft แยมไว้เรื่อยๆเลยก็ได้นะในความเป็นจริงเนี่ย craft ไปเรื่อยๆเลย นั่นแหละนะครับมันก็จะบวกสถานะให้เราดีกว่านะครับก็ครับทิ้งไว้เนาะ ไปกันเลย เดี๋ยวผมว่าจะเอาปืนไปยิงพวก Zombie ที่มันอยู่ใน map บ้านเราบ้างเนี่ยมันมีหลายที่เลยใช่ไหม ที่มีพวก Zombie อยู่อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ของเริ่ม full แล้วเดี๋ยว craft หมวกอีกคราวนี้ไปที่ Autumn Forest เหมือนเดิมครับ โอเค Autumn Forest นะครับก็ไปคนเดียวเหมือนเดิมครับ มาคนเดียวครับ ลุย มีคนซิปมาเต็มเลยอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะอาจจะไม่ได้ตอบหรืออะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าคือผมไม่ได้ on เลยถ้าผมไม่ทำคลิปคือผมไม่เข้ามาในเกมเลยไง เพราะว่าตอนนี้ผมก็นะเล่น Anthem ใช่ไหมกับBlack Desert Mobile อยู่นะครับก็เลยอาจจะไม่ได้เข้ามาในเกมนี้ฮะ Ragnarok Mobile คงไม่ได้เล่นแล้ว <laughs> ขี้เกียจลงแล้วอ่ะจริงๆนะมันหมดแรงจูงใจในการเล่นไปแล้วครับเอ้ย โอ้ตกใจว่า Zombie คน แล้วก็มี ammo box อยู่ตรงนี้ด้วยปะใช่ปะ ใช่ครับผมโอ้ชิลเลยอย่างนี้ไม่ต้องกลับบ้านครับก็มาเติมกระสุนอยู่ที่ตรงที่เป็นรูปบ้านเนาะซึ่งบ้านนี้มันมีบอร์ดรับภารกิจด้วยนี่นะดูซิเรารับได้หรือยังรับได้แล้วนะครับตอนนี้คือรับ quest ได้แล้วครับผม เอาไงดีล่ะ มันมี quest เพียบเลยอ่ะแล้วได้รับของเต็มไปหมดเลยครับก็รับไว้ทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะ รับเลยครับผม โอเคครับมันจะเป็นเหมือน quest ประจำวันครับทำแล้วก็ได้รับเงินได้รับนู่นนั่นนี่เพียบเลยนะครับทีนี้ก็ดูด้านซ้ายได้เนาะก็คือด้านซ้ายมันก็จะมีรายชื่อ quest อยู่แล้วเห็นไหมครับว่าให้ทำอะไรบ้างอย่างเช่นวันนี้ที่ผมรับมานะครับเดี๋ยวจะแปลก่อนกันละกันครับว่าให้ทำอะไรบ้างอย่างแรกครับเขาบอกว่าให้ผมเนี่ยทำผักต้มครับ <laughs> นะ ต้องทำที่นี่ด้วยนะก็คือต้อง เดี๋ยวเวรกรรมกดผิดปืนลั่นเลยรู้สึกในบ้านหลังนี้แหละมันจะ มีแบบที่ใช้อยู่อะ อยู่ไหนวะหาก่อน มันจะมีเหมือนกับคล้ายๆกับที่ผิงไฟอยู่อะเราสามารถปรุงอาหารได้นี่ไงมันให้ทำผักต้มก็คือ steamed vegetable นะครับอันนี้นะฮะคือต้องไปหาผักมา4อันแล้วผมจะหาผักได้ยังไงวะเนี่ย แล้วก็มีอะไรอีกอะ อันนี้เขาบอกให้ใช้คำสั่งสแกน หา item นะครับ แล้วมันมีดาวน์โหลดวิดีโอดูตัวอย่างได้ด้วยนะไหนลองดาวน์โหลดวิดีโอดูดิก็ประมาณ430กว่า K เท่านั้นเองครับไหนลองดูวิดีโอตัวอย่างดิ อ่าฮะ โอเคพอเข้าใจแล้วดีเหมือนกันนะถ้าเกิดเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็นะโหลดวิดีโอสอนตัวอย่างมาได้เลยเนี่ยแจ่มมากครับผมเกมนี้ถือว่าทำไว้ค่อนข้างดีครับใครอ่านไม่ออกก็ลองโหลดวิดีโอที่มันมีนะ quest ต่อไปนะครับเลื่อนดูก่อนนะครับแล้วก็ให้หากิ่งไม้10อันครับผมแล้วก็ให้ฆ่า Zombie 5ตัวนะครับ ก็น่าจะมีเท่านี้แล้วนะ quest ของที่ผมรับมาเมื่อกี้นะครับเพราะนั้นหลายท่านอาจจะไม่เหมือนผมก็ได้นะอันนี้คือดูดีๆกันแล้วกันนะครับถ้าไม่รู้จริงๆก็เปิด dict นะครับ Google Translate ก็ได้นะครับง่ายๆครับผมงั้นเดี๋ยวผมลองเปิดแผนที่ดูดิ มันไม่ต้องมาคุยกับตรงนี้ดีกว่าเปิดแผนที่บนนี้เลยก็ได้ นี่ไงเห็นไหมเนี่ยมีบอกอยู่ครับผมว่าผมต้องไปไหนบ้างเห็นไหมครับมันขึ้นบอกอย่างนี้เลยชิลเลยครับผม เนี่ยเดี๋ยวมันมีสมบัติอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับโอ้สบายแล้วอย่างนี้เล่นสบายเลย quest หลักก็ฆ่า Zombie quest ย่อยก็นะครับ เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับบอกในแผนที่ชัดเจนเลยครับว่าให้ทำอะไรบ้างครับเนี่ยให้ทุบหินทุบอะไรอย่างนี้จัดไปครับผม ชิลเลย จัดไปครับ เห็นป่ะชิลเลยอะแล้วก็เดี๋ยวผมต้องเก็บผักด้วยใช่ไหม พยายามหา เห็ดนี่ถือว่าเป็นผักปะวะ <laughs> เก็บไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้เจออะไรเก็บไปก่อนนะฮะทั้งผักทั้งผลไม้เนาะ เนี่ยผักอันนี้ก็เก็บไว้นะครับ บางทีผมเด็ดหญ้าอะไรพวกนี้แล้วผมได้นี่ด้วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้เป็นผักมาด้วยนะครับเพราะนั้นช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรคือเราก็ฟาร์ม item นะครับเป็นหลักเนาะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรสำคัญมากครับแล้วก็เดี๋ยวฆ่า Zombie ซึ่งกลางวันอาจจะไม่มีครับเดี๋ยวรอกลางคืนทีเดียวแล้วออกไล่ล่า Zombie กันดีกว่าครับ โอ้เจอหมาก็ว่าละอันนี้เป็นหมาป่าธรรมดาเนาะโอ้ไม่ใช่เนี่ยหมาป่าติดนี่นี่ว่าติดไวรัส เอาปืนมายิงดิ มับเขาให้หัวแตกเลยทีเดียว โอ้โห โหดเลย หมาเราหิวยังวะกดรูปหมาดิให้อาหารหมาหน่อยหมาหิวยัง เอาไป แจมแจมแจมเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันจะมีขึ้นบอกด้วยนะเวลาเราเดินไปใกล้ๆของที่เราจะต้องเก็บตาม quest อ่ะมันจะขึ้นลูกศรสีเขียวเลยครับเอ้ยไม่ให้สีเหลืองว่าเราจะต้องเก็บของชิ้นนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วผมจะเดินวนตรงนี้ทำไมเนี่ยอ๋อนี่เจอละเนี่ย เห็นปะ พอเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันจะขึ้นเป็นลูกศรสีเหลืองเลยนะครับแต่ถ้าเกิดผมไปที่ตัวของไม้เนี่ยซึ่งไม้ไม่ได้มี quest มันเลยไม่ขึ้นลูกศรเห็นไหมนี่ก็คือจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะ guideline เราได้ว่าบริเวณเนี้ยเราต้องหาของนะจะได้ไม่ต้องเลื่อนดู quest บ่อยๆครับ แล้วก็ตรงแผนที่มันก็ยังคงมีบอกนะว่าเราให้เราฟาร์มของบริเวณนี้ก็เรียกได้ว่าโอเคผมเลยสอนวิธีการดูเลยก็แล้วกันนะครับว่าแผนที่อะไรเงี้ยมันดูไงนะครับ เงียบมากเสียง Zombie ไม่มีเลย เดี๋ยวผมเปิดเสียงเบาวะ อ๋อนั่นไง เอาดิ เอาดิ คือเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลยอะพอมีปืนแล้วเนี่ยยิง2นัดล้ม นี่ขนาดยิงส่งเดชแล้วเนี่ย เฮ้ยมาวะ เล็งหัวดูดิ ปุกกุ้มทีเดียวเกือบตายปุกกุ้มโอ้ย ถ้าเกิดว่ายิงเข้าตัวเนี่ยอาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าเกิดยิงเข้าหัวนี่ อย่างแรงอ่ะทีเดียวเกือบดับแดดิ้นเลยอ้าวทำไมคุยศพไม่ได้วะ คุยได้ครับต้องเล็งเหลี่ยมดีๆนะครับ นาย หันหลังทำไมมันยิงลำบาก reload รอด้วยเอามาดิมาดิครับผม ที่เข้า8ไม่ใช่แล้วนะคือเลือด Zombie มันเหลือแค่8ไงมันก็เลยยิงเข้าแค่8นะดอกสุดท้ายเนี่ย ก็เดี๋ยวฟาร์มทรัพยากรไปต่อเลยโอ้โหคราวนี้ชิวเลยเพราะมีปืนนะฮะแต่ไม่แนะนำให้ craft ก่อนเวลานะครับคือ เล่นมาตาม quest เหมือนผมนี่แหละดีสุดแล้วครับจะได้ไม่เสียดายทรัพยากรครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะไม่ต้องรีบครับผมเล่นตามเนื้อเรื่องบทไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะปล่อยเราเป็นอิสระนั่นนะอีกเรื่องนึง เฮ้ยเจอเถาวัลย์ว่ะ ไม่พลาดนาย Shorty ครับต้องหา ทางลับนั่นไงครับแล้วเราก็เจอจริงๆด้วย อ้าวเปิดกล่องเซ ได้รับแร่ธาตุค่อนข้างดีครับผมได้รับยามาอีกต่างหาก อาหารโอเคชิวๆไป ถ้ำลับนี่ผมไม่เคยเดินมาเจอ Zombie เลยนะ ชิวๆเลยอะ เอาเฮ้ยโอ้โหอยู่ดีๆ Zombie เข้ามาระยะประชิด โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนครับผม ก็แล้วไงล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง หลบชั้นเชิงก่อนครับ เอาดิ เอ้ย จริงๆเราถือมีดฟันก็ได้นะครับ จริงๆเนี่ยควรถือมีดฟันแล้วล่ะจริงๆนะ แป๊บนึงหาไม่เจอมีดตัวอยู่ไหนโอเค วิ่งวนกันเป็นหนังอินเดียเลยเอ้ยไปไหนแล้วอะ ตะคุบใครครับตะคุบใครครับ ล่วง คือเกมนี้ Zombie มันรีเลือดไวไงเราจะเป็นต้องรีบฆ่ามันถ้าเราฆ่ามันไม่ได้เนี่ยเลือดมันรีอย่างไวเลย อันนี้ก็ลองชั่งใจดูแล้วกันนะครับโดน Zombie เข้าจากด้านหลังแบบนี้นี่จริงๆใช้มาเชเต้เอาผมว่าน่าจะฆ่ามันได้ไวกว่า ยอมโดนกระโดดทุบสักทีไม่เป็นไรมั้ง ผมก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ไม่มีอะไรครับแค่หาทรัพยากรครับเดี๋ยวช่วงไหนจังหวะตื่นเต้นเดี๋ยวตัดฉากเข้ามาให้ดู โอเคครับผมถ้าเกิดว่าเราทำ quest ผ่านแล้วมันก็จะเด้งขึ้นเลยนะครับไม่ต้องกลับไปส่ง quest ด้วยนะ คือมันจะเด้งขึ้นเลยเมื่อกี้มองทันใช่ไหมครับผมเสร็จไปแล้วอันหนึ่งคือมันให้หากิ่งไม้5อันเสร็จไปแล้วมันก็จะขึ้นกลางจอเลยได้รับรางวัลนะครับ ได้รับมาเป็นเงินเนาะซึ่งเราก็เอาเงินไป ซื้อของได้ในร้านค้าครับเอ้ยเดี๋ยวโดนโจมตีอ๋อหมาเหรอ ได้ นายจะเอาใช่ไหม เอาเฮ้ยผมตีใครวะเนี่ย อ๋อมันมีคนยิงอยู่ ก็ว่าแล้วทำไมมันวิ่งหนีผมโอเคพอช่างมัน พันแผลรอก่อนเลยครับผม คนพลุกพล่านไว้วันนี้ เฮ้ยผมปิดมายังอ่ะปิดแล้วนะเดี๋ยวไม่ใช่ไมค์แลบออกไปอีก เฮ้ยตกใจนึกว่าคนแต่งตัวเหมือนคนอีกแล้ว เอาดิ แต่ว่าเอ้ยตกใจอันนี้คนของจริง <laughs> Zombie นี่ไม่ใช่เป้าหมายเราครับ Zombie ที่เป็นเป้าหมายเราคือต้องใส่กระเป๋าเนาะ โอเคแต่ว่าผมเจอทางลับพอดีว่ะเมื่อกี้อีกคนหนึ่งมันเดินผ่านฉลิวไปเลย คือไม่สำรวจเลยไม่เป็นไรผมก็เข้ามาก่อนอ้าวไม่ได้ว่ะตรงนี้มันทางตันแหม โอเคเขาบอกมีกล่องอยู่แถวนี้เนาะซึ่งตาม quest นะครับอันนี้ อย่าลืมเปิดแผนที่เช็คนะครับหลังจากรับ quest นะครับเอาเข้าทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเจอของเก็บก่อนครับกล่องเหมือนไม่ต้องรีบเปิดก็ได้มั้งกล่องนี้น่าจะเป็นกล่องประจำวัน quest ของเราคนเดียวโอ้โหเหมือนจะมาผิดทางว่ะ โดดโดดโดด โอเคครับคราวนี้ได้เถาวัลย์ด้วยแต่กระเป๋าผมเต็มเลยเนี่ย ทำไงดีวะเนี่ยเอาอันไหนโยนทิ้งไปดีนะ ผ้าพันแผลแล้วกันครับ กดใช้เลยเพราะว่าเลือดเราลดเนาะ โอเค โอเคก็ยังเหลืออีกกล่องนึงนะครับก็เอาให้ครบเนาะเฮ้ยจะว่าไปมันมีจุดสีแดงด้วยคืออะไรอ่ะผมก็ซนเดี๋ยวผมเดินไปดูดีกว่า ไอ้ quest <laughs> ทุบหินยังไม่ผ่านเลย quest ฆ่า Zombie ด้วยขาดไปอันนึง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่อันนึงดิขาดไปตัวนึงอันนี้ไงใกล้กลางคืนละเดี๋ยวได้เตรียมบวกกับ Zombie ละอุ้ยเวรกรรมอีกกล่องนึงที่ผมต้องมาเก็บอยู่ในบ้านว่ะ Zombie นอนอยู่ในบ้านแน่นอน เดี๋ยวดูข้างๆบ้านก่อน อ้าวกล่องอยู่ข้างบ้านนึกว่าอยู่ในบ้านเปิดก่อนเร็ว อุ้ยอุ้ยเป็นกรรมกดผิดเนี่ยคือมือผมชอบลั่นไปโดนกระสุนเนี่ยยิงด้านขวานะ โอเค quest น่าจะครบแล้วนะที่มันให้เก็บกล่องครบแล้วนะครับเหลือไอ้จุดแดงๆข้างบนนั่นน่ะเดี๋ยวค่อยตามไปดูว่าคืออะไรนะฮะ แต่ผมขอเปิด บ้านก่อนนะครับผม เปลี่ยนเป็นมีดรอเลยผมเคยเปิดบ้านแล้วเจอหมีด้วย ไม่มีว่ะรอด <laughs> เคยเปิดบ้านแล้วเจอหมีนะ แล้วความฮาผมคืออะไรรู้ป่ะ คือผมก็เข้ามาไงแล้วประตูมันก็ปิดถูกปะล่ะเวลาที่เราเข้ามาในบ้านอย่างเงี้ยประตูมันก็ปิดไงผมก็พยายามจะวิ่งหนีเอ้าเฮ้ยใครปิดประตูวะอ๋อจริงๆแล้วคือประตูมัน auto ปิดอ่ะ <laughs> ผมก็โวยวายอยู่เลยเอ้ยใครปิดวะอะไรเงี้ยโอ้โหกว่าจะออกมาได้เพราะสู้กับหมีตัวตอนเลเวล ต่ำๆไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยครับผม โดนยิงไม่ให้โดนข่วนแรงมาก เอาล่ะเอ๊ะจะว่าไปไอ้แดงๆอยู่ไหนนะข้างบนนะ ไปดิวิ่งไปดูดีกว่า ยังเหลือ Zombie อีกตัวหนึ่งที่ผมต้องใช้ปืนยิงนั่นไงครับเจอเป้าหมายพอดี นาย ฮัลโหล เอ้าทำไมไม่เล็งวะ ปุ้ม เอาดิเรียบร้อยครับผมผ่านอีกหนึ่ง quest เด้งขึ้นมาหน้าจอตรงกลางแบบนี้เลยนะครับ แต่ไอเก็บของนี่เดี๋ยวเมื่อไรจะผ่าน ยังไม่ผ่านเลยนะครับเก็บของยังไม่ครบ เฮ้ยเจออีกแล้วอะ แต่ quest เราผ่านแล้วนะเราจะเอาอีกเหรอ เอาดิครับ เอาดิครับผม <laughs> พอเราฆ่า Zombie ง่ายแล้วก็นะ เฮ้ยหรือว่ามีบอสวะ อ๋อเดี๋ยวนั่นอะไรอะ deer trap กับดักไอเนี่ยครับเขาเรียกว่าอะไรกับดักกวางครับ refresh in คืออะไรอะ บอสเหรอ เหมือนจะเป็น quest ให้เรามาฆ่าครับผม ไม่มีของอะไรนะตรงเนี้ย โอเค อยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยครับ เดี๋ยวผม ส่งของกลับบ้านก่อนเนาะ ส่งของกลับบ้านกัน จัดไป use postman ครับ mailing service send all ไปเลยครับผม ไป เดี๋ยวดูครับว่าเหลือ quest อะไรอีกนะครับ ก็อันนี้ครับเขาบอกให้กลับไปที่บอร์ดนะครับ โอเค ไม่มีปัญหา I hope 101 ข้ามเหมือนเดิม อันนี้ให้ต้มผักใช่ไหมยังไม่ได้ต้มเลย อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องผ่าน quest ต้มผักก่อนครับ ถ้าผ่าน quest ต้มผักแล้วเนี่ย อีก quest นึงจะผ่านโดยอัตโนมัติครับ มันเหมือนเป็น quest ประจำวันอะให้เราทำ4 quest ใช่ไหมครับ ก็ทำครบแล้วนั่นแหละ มันก็จะผ่านนะครับ งั้นเดี๋ยวกลับไป ที่เมื่อกี้ก่อนนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วตอนนี้ แต่ติดใจปืนมากเลย <laughs> เดี๋ยววิ่งกลับไปที่แคมป์ก่อนนะครับ ไปผิดฝั่งต้องมาด้านขวาบน โอเค หันหน้าครับ แล้ววิ่งยาวครับผม ระหว่างนี้เจออะไรจะเก็บก็เก็บไปนะ โดยเพราะผักเนี่ยไม่รู้พอหรือยัง นี่ไงเจอแล้วครับ มันแอบอยู่ใต้หินอีกทีหนึ่งครับผม โอเค จบนะครับ ก็ว่าทำไมผมขุดหินตั้งนานแล้วไม่ผ่าน คือขุดหินแล้วมันมีของซ่อนอยู่ใต้หิน ต้องกดที่ใต้หินอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคแหละ อันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะผ่าน quest แล้วนะครับ โอ้ มันขึ้นบทที่2ของจริงแล้ว ที่ผมบอกบทที่1คือในความเป็นจริงแล้ว น่าจะใช้คำว่าเป็นตอนมากกว่าบทที่1ตอนที่เท่าไหร่นะซึ่งบทที่1ตอนนี้ผมเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ quest เมื่อกี้ที่ผมทำก็คือเมื่อกี้ใช่ไหมที่มันขึ้นรูป ขวานอะ พอผมทุบ หินเสร็จเก็บของเสร็จปั๊บผ่าน quest ที่3ครับ แล้ว quest ที่4กับ5ผ่านโดยอัตโนมัติเลย เพราะว่าผมอะไปฆ่า Zombie มาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ5ตัวนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือให้เปิดกล่อง ซึ่งก็เปิดไปเรียบร้อยแล้ว ตอนที่ผมเปิดแผนที่ครั้งแรกเลยที่ผมบอกเอ้ยเดี๋ยวจะเดินไปสำรวจกล่อง ซึ่งเรียกได้ว่าทำเสร็จครบหมดเรียบร้อยแล้วก็เคลมรางวัลนะฮะ แต่ว่าคราวนี้ผมยังติด quest ประจำวันอยู่อันนึงถูกไหม ก็คือ quest ป้ายนะครับ ค่อนข้างโชคดีที่ quest ป้ายเนี่ยมันซ้ำกับ <laughs> มันซ้ำกับ quest หลักนะครับ ก็คือฆ่า Zombie 5ตัวนั่นแหละ ผมก็เลยผ่านไปแล้ว3 quest ขาด quest เดียวก็คือ ผมจะต้องทำไอตัวหญ้าไม่ใช่หญ้าขอโทษ ผักต้มใช่ไหมครับ แต่ผมเนี่ยลองไปทำมาแล้วนะเนี่ยทำที่นี่ใช่ไหม ผักผมไม่มีครับ คือมันจะต้องใช้ตัวเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ย ต้องใช้ผักนะซึ่งเขาบอกว่าผักเนี่ยมันอยู่ที่ Wilderness Scenario ซึ่งก็ไม่รู้อยู่ไหนต้องไปเปิดแผนที่ดู งั้น quest นี้ผมก็ไว้ก่อนกันละกันนะครับ หรือถ้าเกิดผมอ่านผิดแปลผิด หรือว่า quest มันเขียนผิดก็บอกแล้วกัน ก็แชร์ข้อมูลกันนะครับ ว่า quest นี้เนี่ยมันทำยังไงกันแน่ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะครับว่าผมจะหาเจ้าตัวฟักทองได้ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองวิ่งไปดูที่แผนที่ดูก่อนแล้วกัน อาจจะเจอเบาะแสครับและอาจจะต้องไปเก็บ เจ้าฟักทองจาก map อื่นนะครับ แล้วค่อยกลับมา craft ที่นี่ คือมันต้อง craft ที่นี่นะครับ ใช้เตาผิงเมื่อกี้แหละ ถ้าเกิดเราไม่ craft ที่นี่มันก็จะไม่ผ่านนะครับ คือมันบอกไว้ชัดเจนเลยว่าต้องให้ craft ที่นี่นะครับ มันเขียนไว้นะ โอเค เดี๋ยวผมลองกลับบ้านดูก่อนกันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ กลับมาที่นี่แล้วก็เหมือนเดิมครับ ส่งของกลับบ้านครับ mailing service send all เหมือนเดิม เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มีตังค์2,600แล้วจากการทำ quest เนาะ การทำ quest ป้ายอะไรพวกนี้ถือว่าเป็น quest ประจำวันนะทำแล้วก็ได้รับของรางวัลด้วยนะครับ เฮ้ยหมาหิวอีกแล้วครับผม ให้อาหารหมาหน่อย เอาอะไรไปกินดีล่ะเอาเวรกรรมเพิ่งส่งกลับบ้านไป งั้นเดี๋ยวไปกินที่บ้านแล้วกันนะ ไป เฮ้ย เขาบอกว่ายังไม่ผ่าน quest hot barbecue ช่างมันครับ เพราะว่าไม่รู้ทำไงเหมือนกัน คือผมยังไม่สามารถที่จะทำอาหารในพวกนี้ได้ไง เพราะว่าวัตถุดิบผมไม่พอ และอยู่ใน map เนี้ยผมพยายามจะลองเก็บดูแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าเป็นเห็ด มันก็เอามาเป็นวัตถุดิบในการทำผักต้มไม่ได้เหมือนมันต้องใช้ ฟักทองตามที่มันเขียนนะ อันนี้ก็คือตามที่อ่านหน้างานเอาอย่างนี้เขาว่าอย่างนี้ครับผม เอาล่ะกลับมาบ้านแล้วนะฮะ ก็ quest ที่ 2 ผ่านเรียบร้อยแล้ว เอ้ยไม่ให้ quest บทแรกผ่านเรียบร้อยแล้วครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอตะล่อมดูหน่อยสิครับว่าบทที่2เนี่ยต่อไปเขาให้ทำอะไร อ๋อ สิ่งที่เขาให้ทำเลยก็คือ ให้เก็บ level skill ทั้งหลายแหละซึ่งผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับ quest ต่อไปเขาจะเริ่มให้เราอัปเกรดบ้านได้เลยครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ติดไปอยู่ quest หนึ่งนะครับ เพราะว่าหาวัตถุดิบไม่เจอนั่นเองครับผม ใครทราบก็พิมพ์บอกล่วงหน้าได้นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ ขอให้ท่านโชคดีแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ